สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้น้องก้าได้อะไรมาครับ
ได้ยิวลี่ลูกดา
ว้าวไหนโชว์ให้เพื่อนๆดูก่อนนี่คือเยลลี่ลูกตา รูปแดร็กคูล่าที่น้องก้าวกับน้องสองได้มานะครับ
เย้
อันนี้40 บาทเลยนะคะเพื่อนๆเป็นเยลลี่ลูกตาของแท้
อู้
ว้าวอุ้ยน้องสองแกะออกไปแล้วดึงออกไปได้ง่ายได้เลยน้องก้าล่ะ น้องก้าดึงได้ไหมอุ้ย อุ้ยตาทั้งสองเป็นอะไร ตาทั้งสองมีเป็นเส้นเลือดขึ้นมาด้วยพี่ก้าวยังแกะไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆอ่ะไหนดูสิ
ใจ
แกะออกมาได้ไหมดึงออกมาเลยไหนมาแม่แกะให้ แกะกล่องออกมายากนิดนึง ว้าวอุ้ย ว้ายเยลลี่ลูกตาของแท้ เป็นสีแดงนะคะน้องก้าวจะได้สีแดงไหนน้องสองได้สีอะไรคะเอามาดูหน่อยค่ะ
แม่อะไร กี
สีเขียวไหนให้เพื่อนๆดูหน่อยนี่คือเยลลี่ลูกตาสีเขียว
แม่คะเขามีที่ แกะตรงนี้นี่
ฮะ
กีที่แกะตรงนี้
เดี๋ยวเราจะให้น้องก้าวแกะให้เพื่อนๆดูก่อนอุ้ยน้องก้าวดูข้างหลังเป็นเส้นเลือดเลยไหนน้องก้าวเอาใส่ตาน้องก้าวดูสิ อุ้ยตาน้องก้าวเป็นอะไรอ่ะ อุ้ย ว้ายมีลูกตาสีแดงเลยตาทั้งสองสีอะไรคะ
สีเขียว
สีเขียว ตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้น้องๆกินให้เพื่อนๆดูอ่ะแกะเลยแกะได้ไหม ไหนลองดึงออก
ได้
ดึงออกดูสิ ดึงออกเลยค่ะ ดึงได้ไหม้
เกา
ไหนของเจ้าดึงได้ไหม
นิ่มมากเลย
ดึงไม่ได้เลยเพื่อนๆไหนน้องสองล่ะ
แกะได้อ่ะ
โอ้เราจะแกะให้เพื่อนๆไหนป้าแปมมาแกะให้น้องสองดูหน่อยครับ
ตา ที่ได้ลง สีแดง
อ่ะให้ป้าแปมแกะให้หน่อย อุ้ย ไหนป้าแปมมาใส่ตาป้าแปมซิว่ามันเป็นยังไงลูกตา
เป็นแต่ตาป้าแหวน
เออ
เฮ้ย ดูลูกตาป้าแปมสิน่ากลัวไหม
นั่นคือ
นี่ของใครครับ
อ่ะ ของพี่ก้าวสีแดง
เอาเลย
พี่ก้าวอยากกินใจจะขาดอยู่แล้วครับเพื่อนๆแกะยังไม่เป็นเลย
อ๋อมันแกะยาก
ไหนแกะยังไง เดี๋ยวเราจะดูว่าที่ลูกตามีอะไรบ้าง แต่ว่าตรงที่ห่อหุ้มเปลือก
อ๋อ
จ้า
ห่อหุ้มจะเป็น
จ้า
มีเส้นเลือด
จ้า
ไหนดูสิ ว้าวสีแดงเลย ไหนน้องก้าดึงออกมาสิอุ้ยไหนมันเป็นยังไงครับ
แก แกไง
มันเป็นนุ่มๆ
แก พี่ก็แกะออก
ไหนน้องก้าลองกินดูซิข้างในจะมีไส้หรือเปล่า
นี่สีเขียวครับ
ว้ายไหน อุ้ยไส้สีชมพูเป็นไส้สตรอเบอรี่ไหม
พี่ก้าว
อร่อยไหมครับ
จ้า
อุ้ยป้าแหม่มตาสีแดงเปลี่ยนเป็นตาสีเขียวแล้วครับเพื่อนๆอ่ะแกะให้น้องสองหน่อยน้องสองอยากกินค่ะ อร่อยไหมพี่เก้า ฮะ อร่อยเหมือนที่เขาว่าไหมลูก อร่อยมากเลยใช่ไหม โอ้ยในของน้องสองอ่ะพอแกะออกแล้วก็จะไม่มีเส้นเลือดนะคะเพื่อนๆมันอยู่ที่บรรจุภัณฑ์นะครับเส้นเลือด อร่อยไหมสีเขียวน้องสอง น้องสองอร่อยไหมคะ อร่อย
จี้เอาไส้ไปให้แม่ดู
จี้ยังกินไม่ถึงไส้เลยจี้กินแต่สีเขียวนี่กินเยลลี่ตรงสีเขียวตรงลูกตาสีเขียว อ่ะรีบกินครับ อ่ะไหนน้องเก้ากินจะหมดแล้วน้องสองยังไม่กินหมดเลยอ่ะ เอา อร่อยไหมคะ
ได้
อร่อย
มันจะเป็น
เดี๋ยวน้องสองกับพี่ก้าวขอไปกินเยลลี่ลูกตาก่อนนะครับ บ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามให้น้องก้าวน้องสองด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ กินเลย งับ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  ไหน พี่ก้าวทำไมไม่กิน รอให้น้องกินหมดใช่ไหมครับ กินให้หมดเลย แล้วเราต้องไปล้างมือแปรงฟันด้วยนะคะเพื่อนๆ อ่ะยังไม่ถึงไส้เลยค่ะ น้องสองกินให้ถึงไส้แล้ว